ขุดเอาทรายได้ไหม แล้วเอาลูกรังถมคืน อันนี้ขุดเอาทรายนะครับ
เดี๋ยวก็เอา
อ๋อเอาพวกไอ้เนี่ยลงไปข้างล่างเอาทราย อันนี้ขุดเอาทรายไปใช้นะ ความลึกอยู่ที่4 เมตรนะครับ ตอนนี้ความลึกอยู่ที่4 เมตรนะฮะเป็นพื้นถนนเดิมนะถนนเก่าครับ ถนนเก่าที่ยกเลิกใช้แล้วนะ ตอนนี้เราก็เอา ทรายนะ เพราะว่า เอาทรายไปทำทางเท้า ใช้เยอะเลยครับผมใช้ทรายนะโอ้ลิ้นพันกันครับ ลิ้นไม่ให้ความร่วมมือเท่าไหร่ฮะ <laughs> ความลึกอยู่ที่ จะ5 เมตรแล้วครับ แทบจะสุดบูมนะฮะ ลึกไม่ลึกแทบจะสุดบูมครับ ทรายครับทรายอย่างดีเลย โอ้แข็งนะครับผมแข็ง โอ้ทรายสวยครับทราย อย่างสวยเลยนะ เก็บไว้ใช้ครับผม ทำทางเท้าได้ฮะ ผาแสนครับ รถแรงครับผม แทบสุดบูมครับ ไม้แกะกล่องครับใช้งานเพิ่ง2 ปีครับ Hitachi ZX 205G นะ โน่นครับผมโอ้แทบสุดบูมครับ ยังลงไปอีกได้2 เมตรนะครับสุดบูม ตอนนี้อยู่ที่5 เมตรแล้วครับ อยู่ที่5 เมตรนะ สุดบูมน่าจะ7 เมตรนะครับผม ลงได้อีกเยอะครับ ทรายสวยๆฮะผสมกับดินลูกรังสวยๆครับ เป็นถนนเก่ายกเลิกการใช้แล้วนะครับ ยกเลิกการใช้ฮะ ขับโดยป๋าแสนนะครับ ว้าแทบสุดบูมครับเกือบเล่นจนสุดบูมเลยนะฮะ แต่ขุดลงไปลึกหน่อยก็เริ่มเป็นน้ำแล้วครับ แทบสุดบูมครับผม แรงนะครับแรงจัดครับ ข้างล่างเป็นทรายอย่างสวยนะ ทรายด้านล่างสวยมากครับ เราแต่ทรายครับแล้วก็ถมคืนนะ อะไร ชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ